สวัสดีค่ะพบกับน้องนะคะและการคิดได้ไงนะคะสาเหตุที่น้องมานั่งอยู่ตรงนี้ก็เพราะว่าเมื่อคืนนี้ น้องนั่งคุยกับเพื่อนแล้วก็เมาส์กับเพื่อนจนถึงดึกๆเดินๆแล้วเราก็เหนื่อยมากก็อยากจะกินแล้วก็หิวมากอยากจะกินอะไรสักอย่างหนึ่งจะกินมาม่าก็เบื่อแล้วคราวนี้เพื่อนน้องบอกว่ามีติ่มซำ24 ชั่วโมงนะเธอแล้วก็มีต้อง70 เมนูเนี่ยเลือกได้ด้วยน้องไม่เชื่อเอาอย่างเงี้ย70 เมนูแล้วกิน24 ชั่วโมงวันนี้เราก็เลยมีโอกาสที่จะได้มานั่งคุยกับเจ้าของไอเดียนี้แล้วเราจะได้ทราบจริงๆว่ามันมีจริงหรือเปล่า24 ชั่วโมงและ70 เมนู คราวนี้เนี่ยน้องก็ได้มีโอกาสได้มาคุยกับผู้บริหารของ ที่หนึ่งก็คือร้านติ่มซำอันนี้นี่เองชื่อ ChokDeeDimSum ก็คือคุณทอมนั่นเองสวัสดีค่ะคุณทอม
สวัสดีครับ
ค่ะต้องขอก่อนอื่นเลยต้องขอให้คุณทอมช่วยแนะนำตัวเองนิดนึงนะคะ
ผมชื่อธีรภพ
ค่ะ
นามสกุลศิรประภาธรรมนะครับก็เป็นผู้บริหารผู้ก่อตั้งโชคดีติ่มซำตอนนี้ก็บริหาร
ค่ะ ค่ะ
กลุ่มของเราก็คือโชคดีอินเตอร์ฟู้ดโชคดีอินเตอร์เนชั่นแนลแฟรนไชส์แล้วก็โชคดีรีสอร์ท
เยอะมาก
แล้วก็เป็นกลุ่มที่บริหารธุรกิจโชคดีติ่มซำ
อ๋อโอเคก็แปลว่าโชคดีติ่มซำเนี่ยก็คือมีแตกหลายออกไปทั้งโชคดีแฟรนไชส์
ครับ
ใช่ไหมคะมีหลายอย่างในบริษัทอันนี้
ครับ
ค่ะทราบว่าก่อนหน้านี้ที่คุณทอมเนี่ยจะมาทำธุรกิจเกี่ยวกับติ่มซำเนี่ยคุณทอมเนี่ยได้ทำธุรกิจเกี่ยวกับทำความสะอาดมาก่อน
เป็นธุรกิจแรกของผม
ธุรกิจแรก
คือทำ cleaning service
อ๋อเป็น cleaning service
ก็ธุรกิจก็ไปได้ดีจนมาในช่วงของ
อ๋อ ค่ะ
ปี
ค่ะ
40 ต้มยำกุ้งนั้น
ค่ะ
ก็ธุรกิจอื่นๆเนี่ยเขาก็ล้มกันไประเนระนาดของเราก็เป็นคลื่นลูกสุดท้ายที่โดนกระแทก
อ๋อ โอ้โห
ก็
เศร้าอันเนี้ย ค่ะ
พอไปกับเขาด้วย
อ๋อเลยต้องโดนติดสอยห้อยตามไปกับเขาแล้วก็เลยเปลี่ยนแนวจากธุรกิจทำความสะอาด
ตอนนั้นก็เลย หาธุรกิจที่จะทำต่อนะเพราะว่าต้องดูแลครอบครัว
ค่ะ อื
ก็สนใจในธุรกิจอาหารเพราะชอบทำอาหารอยู่แล้ว
ชอบทำอาหารค่ะ
ส่วนหนึ่งก็คือน้าชาย
ค่ะ
ก็ มีความรู้ด้านนี้นะครับก็ถ่ายทอดความรู้ให้กับผม
ค่ะ อ๋อ
ก็เลยมาลองเปิดดูที่กรุงเทพ
ค่ะ ก็คือน้าชายมีสูตรเด็ดว่างั้นเถอะใช่ไหมคะก็เลยคิดว่าอันนี้น่าจะ work
ครับ
อ๋อ หลังจากที่พอเริ่มต้นคิดที่จะทำแล้วก็เริ่มก่อตั้งขึ้นมาที่แรกของโชคดีติ่มซำอยู่ที่ไหนคะ
ที่แรกอยู่ที่สาขาบรรทัดทองครับจุฬาซอย 12 ใกล้ๆบางขุนคลอง
อ๋อใกล้มาบุญคลองตอนนั้น work ไหมคะที่ตรงนั้น
ดีครับก็ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นสาขาแรกของเรา
ค่ะ ค่ะ
นะฮะแล้วก็เป็นสาขาที่ขายดีที่สุด
ทำไมต้องโชคดีอะคะทำไมต้องโชคดีติ่มซำด้วยไม่ใช่ชื่อคุณทอมนี่คะ
เราต้องการตั้งชื่อธุรกิจเนี่ยให้ ง่ายในการเข้าถึง
อ๋อ
อย่างที่เราบอกแล้วว่ากลุ่มของ ลูกค้าแล้วก็ตลาดของเราเนี่ยในช่วงแรกที่เราเปิดขึ้นมาเนี่ยก็ต้องเพื่อต้องการให้คนเข้าถึงง่ายแล้วก็ต้องการชื่อที่คนฟังคุ้นเคยแล้วก็เห็นภาพได้ว่าเราขายอะไรด้วยครับ
ค่ะ ค่ะ แล้วก็เป็นแบบเขาเรียกนะเป็น positive thinking ใช่ไหมคะโชคดี
ครับ ครับ
ยังไงก็ต้องโชคดี
ครับ
แล้วกลยุทธ์ทางตลาดอะค่ะในครั้งแรกเลยที่แรกนั้นนะคุณทอมเริ่มต้นทำตลาดไงบ้าง
คือตอนที่เปิดมาครั้งแรกนี่เรา
ค่ะ
ไม่ถือว่าต้องมีการกลยุทธ์อะไรมากนะครับเนื่องจากเป้าหมายตอนนั้นคือต้องการ
ค่ะ
ที่จะเลี้ยงดูครอบครัวให้ได้นะครับแต่เราสิ่งที่เราทำคือทำให้ดีที่สุดแล้วก็ซื่อตรงกับลูกค้า
อื ม ค่ะ ค่ะ
นะครับคัดเลือกวัตถุดิบที่ดีอะไรเงี้ยนะครับ
ก็คือเน้นวัตถุดิบแล้วก็สูตรที่อร่อย
ครับ ครับ
ก็คือเป็นร้านภัตตาคารอาหารจีนอันนึงที่มีเป็นภัตตาคารติ่มซำอันนึง
ครับ
หลังจากนั้นก็เปิดสาขาสอง
หลังจากที่เราเปิดขึ้นมาที่บรรทัดทองและเป็นที่ฮือฮาเนี่ยเพราะว่าเราเป็นเจ้าแรกที่ทำติ่มซำอย่างเดียวนะฮะในระดับที่คนทั่วไปทานได้
ค่ะ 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 ค่ะ
นะครับโดยปกติ สมัยนั้นติ่มซำเนี่ยจะหาทานได้ในภัตตาคารจีน
ภัตตาคารจีน
โรงแรมชั้นหนึ่งนะครับซึ่งราคาก็แพงนะฮะทำให้คนทั่วไปเข้าไม่ถึง
ค่ะ ค่ะ อืม
เราเปิดครั้งแรกก็เราก็คิดต่างจากคนอื่นนะฮะก็คือทำให้ทุกคนเข้าถึงในราคาที่ไม่แพง
ค่ะ อ๋อ
นะครับแล้วก็เราก็ขายตั้งแต่ ช่วงแรกเนี่ยเราขายตั้งแต่ 10 โมงเช้าจนถึง 4 ทุ่ม
10 โมงเช้าถึง4 ทุ่มเป็นปกติเวลาปกติธรรมดา
ครับ ครับซึ่งปกติคนที่ทานติ่มซำเนี่ยเขาจะทานมื้อเที่ยงหรือไม่ก็มื้อเช้าเท่านั้นเองมื้อเย็นกลางคืนไม่มีใครทาน
อืม ค่ะ ค่ะ ใช่
นะครับ
ใช่ใช่ใช่
แต่เราก็ลองทำดูก็ปรากฏว่าเป็นที่ถูกใจนะแล้วก็เราคอนเซ็ปต์ของเราจะเป็นติ่มซำนึ่งสดๆคือ
อ๋อค่ะ ค่ะ
ลูกค้ามาดูที่ตู้เหมือนกับซูเปอร์มาร์เก็ต
ค่ะ
นะครับแล้วก็เราก็ไปนึ่งแล้วก็เสิร์ฟให้เขา
อ๋อก็หมายถึงว่าคือดูในจากตู้แล้วชี้เอาคล้ายๆซูชิอย่างเงี้ยป่ะคะ
ครับ
หรือว่าแบบว่ามีที่เดี๋ยวนี้สมัยนี้มีซูชิแบบวนรอบแล้วก็ชี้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 ประมาณอย่างนั้นป่ะคะ
ครับ ครับแต่ของเราจะอยู่ที่
ในตู้
ในตู้ครับ
อ๋อแต่ว่าสมัยนั้นเนี่ยมันจะมีแบบคือเหมือนมีรถเข็น ตอนนี้มีป่ะคะที่แบบว่าสมัยเราจะมีรถเข็นแล้วก็ให้คนชี้เหมือนกัน
อันนั้น ครับอันนี้จะเป็นแบบดั้งเดิมนะฮะแต่เราไม่ได้ใช้
ค่ะ
concept นี้
อ๋อคือเป็นตู้เอา
ครับ ครับเราก็จะนึ่งเฉพาะเมื่อที่ลูกค้าสั่ง
ค่ะ อืมพอหลังจากนั้นก็โอเคย้ายมาอีกที่หนึ่งเปลี่ยนเปิดสาขาอีกสาขาหนึ่ง ซึ่งสาขาที่สองเป็นไงบ้างคะ
คือพอขายดี
ค่ะ
มากๆในช่วงแรกเนี่ยก็เคยคิดว่าเราอยากขยายนะฮะคิดว่าโมเดลของธุรกิจเนี่ย
ค่ะ น่าจะไปได้
น่าจะไปได้นะก็จะขยายนี่เราก็คิดว่า อาหารอร่อยนะครับอยู่ที่ไหนก็คนจะไปทานนะครับ
ค่ะ ใช่
พอดี location ที่เขามานำมาเสนอไปอยู่ที่ สีลมแต่เป็นออฟฟิศ
อื ม
สีลมแกลเลอเรียนะครับ
ซึ่งอยู่ในสีลมน่าจะ work ไหมคะ
น่าจะ work แต่ว่าปรากฏว่าเราไปอยู่
ไม่ใช่แค่เฉพาะ location อย่างเดียว
ในจุดที่วันๆคนเข้าไปน้อยมาก
ในตึก
ในตึก
ค่ะ
นะครับซึ่งก็
อ๋อ
เราก็อยู่ได้ 4-5 เดือนก็หยุดไป
อ๋อเขาหยุดไป
นะก็เป็นบทเรียนในการเลือก location
เพราะฉะนั้น location ก็คือสิ่งสำคัญมากไม่ใช่ว่ามองจากภายนอกดู
ว่าสำคัญที่สุด ครับ
location ดีแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมีอยู่ในซับซ้อนก็แบบนั้นคือในตึกเลยนั้นอีกอ๋อค่ะแล้วหลังจากที่มีสาขาสองไม่
ครับ ครับ
work แล้วคุณทอมทำไงต่อไปคะ
คือเราไม่ได้ท้อถอยนะฮะเพราะว่าสาขาแรกสาขา2ที่ไม่
ค่ะ
work นี่เราก็ได้บทเรียนได้ความรู้ว่าเป็นที่
ค่ะ
location เพราะสาขา
ค่ะ
แรกของเราก็ยังขายดีขึ้นเรื่อยๆ
อ๋อ
ตลอดเวลานะฮะมันไม่ได้เป็นปัญหาที่ตัวสินค้าหรือผลิตภัณฑ์อะไรทั้งนั้นนะแล้วก็ยังมีการขยายสาขาของเราเองไป
ก็ยังดีอยู่ ค่ะ ค่ะ
2-3 สาขาในช่วงนั้นก็มีคนมา ขอซื้อ
ค่ะ
ไปขายนะฮะนี่เราเริ่มกำลังการผลิตเริ่มอยู่ตัวนิดนึง
ค่ะ ค่ะ
ถึงแม้จะผลิตหลังร้านนะฮะตอนนั้นยังไม่มีครัวกลาง
ค่ะ
ก็ ทดลองขายส่งให้เขาไปดู
อืม
แต่ปรากฏว่าซื้อไป 2-3 ครั้งก็หยุดไปทุกครั้ง
ค่ะ
นะฮะก็เรามาพบว่า เนื่องจากเราไม่ได้ให้ถ่ายทอดความรู้ในการทำธุรกิจ
ค่ะ
ในด้านอื่นๆให้เขานอกจากขายสินค้าให้เขาเนี่ยมันก็เลยไม่ work นะฮะ
อ๋อ
ผมก็คิดว่าทำยังไงถึงจะน่าจะ work ก็มันนึกในเรื่องของโมเดลของการทำแฟรนไชส์
ค่ะ
เพราะการทำแฟรนไชส์เนี่ยคือการถ่ายทอดความสำเร็จที่เราทำแล้ว
อ๋อ ธุรกิจที่เราสำเร็จแล้ว
ในระดับหนึ่งให้กับเขานะฮะโดยมีเงื่อนไขผูกพันกันอย่างอื่น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จากตอนนั้นผมก็เลยมาศึกษาในเรื่องระบบแฟรนไชส์
แฟรนไชส์
ครับ
อ๋อแล้วก็เริ่มต้นธุรกิจแฟรนไชส์
ครับแล้วก็ได้รับการสนับสนุนจากทางกรมพัฒนาธุรกิจการค้า นะครับในการให้การฝึกอบรมอะไรเงี้ยนะครับ
อ๋อ อ๋อค่ะต้องฝึกอบรมก่อน
แล้วก็เข้าไปจอยไปร่วมด้วยตลอด
ค่ะ อืม